สวัสดีครับเราเช่นเดิมนะครับก็กลับมาดูเกม TABS กันเลยฮะเกมต่อเดี๋ยวผมชอบแรกนะครับโอ้โหเดี๋ยววันนี้ดิเราได้กลับมาทำการเล่นตัวละครพวกหน่วยรบอวกาศกันอีกแล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าไอ้มันมีชื่อนามว่าหน่วยทำลายล้างนะครับนะหน่วยทำลายล้างซึ่งบอกเลยว่านะครับนะไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวมันคือตัวทำลายล้างหรอกแต่ปืนต่างหากนะครับที่เป็นตัวทำลายล้างนะครับซึ่งบอกเลยว่า มันจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเผ่าทหารนี่มีนิวเคลียร์แต่เผ่าหน่วยรบอวกาศวิวัฒนาการขั้นสูงมีไอ้นี่นะครับนะเป็นตัวทำลายล้างก็คือปืน อนุภาพทำลายล้างซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันทำอะไรได้นะฮะ ทำไมคลิปนี้พูดซึ่งเยอะจังเลยนะฮะ <laughs> ไปดูกันดีกว่า เอาละครับเปิดประเดิมแรกนะครับนะให้ปืนทำลายล้างนี้ได้ใช้งานกับไอ้พวกพลขี้เมานะครับแล้วก็พี่ หัวหน้าอีกานะครับที่ไม่ยอมพูดสักทีนะมาดูกันนะครับว่าปืนนี้จะทำอะไรได้นะครับ เฮ้ยชาร์จว่ะชาร์จว่ะชาร์จว่ะไม่ได้ยิงรวมไม่ได้ยิงกลนะครับนะแต่ชาร์จว่ะทำอะไรได้ครับ อุ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นปืนแบบว่าหลุมดำเหมือนศูนยากาศอะปืนสูญญากาศอะยิงไปปุ๊บแล้วทีนี้ไอ้พวกนี้ก็โดนย่อขนาดแล้วก็ ตายไปเลยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมต้องไปดูแบบชัดๆแล้วแหละนะครับขอเป็นด่านนะขอเป็นด่านนี้คนดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาครับต่อมาจะลองให้เจอฝูงช้างดูนะครับตะกี้คือแบบเฮ้ย unit มันอาจจะขั้นต่ำเกินไปนะครับนะไหนลองช้างดูดีนะครับนะปึ๊บปุ๊บอุ้ยช้างอ้วนวู้วู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมันย่อส่วนขนาดตัวละครนะครับนะแล้วก็แบบคล้ายๆเหมือนหายไปจากโลกอ่ะดูดินะครับช้างกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้นะฮะ ตะกี้ยิงโดนมันไปด้วยไงประเด็นนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะครับนะตอนนี้นะครับฟังอยู่กันเป็นจุ่มๆกลุ่มๆดูซิยิงไปปุ๊บโอ้ยช้าง เกิดอะไรขึ้นกับกูไอ้เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย นะครับนะมันเปลี่ยนขยายโมเลกุลเอ้ยไม่ใช่มันเปลี่ยนโมเลกุลให้เป็นแบบแตกสลายเลยนะครับนะแล้วก็ตกลงแผ่นดินเลยดูดิโอ้โหตัวโดนมันด้วยนะครับ โอ้ย โดนพวกตัวเองได้ด้วยเรียบร้อยนะฮะ อุ้ยปืนนี้แม่งน่ากลัวว่ะนะครับเอาล่ะตอนนี้ผมว่าเจออาวุธที่น่ากลัวแล้วแหละตอนเนี้ยนะครับปืนทำลายล้างของมนุษย์อวกาศเนี่ยคือแบบโอ้โห นะครับวิวัฒนาการขั้นสูงแล้วเนี่ย เฮ้ยแกเป็นใครกันทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าแกแล้วแต่งตัวประหลาดอะไรเชยจริงๆเลยข้าคือมนุษย์อวกาศข้าย้อนเวลามาเพื่อกำจัดมนุษย์เพราะว่ามนุษย์คือสิ่งชั่วร้ายที่จะทำให้อนาคตไม่ดีขึ้น
มันพูดอะไรของมันวะน่ะ อะไรมนุษย์อะไรไม่ดีขึ้นเลยวะ อวกาศอะไรวะ
ที่ได้ยินมันก็ลืมๆไว้ซะ เอาละครับมาดูกันนะครับว่าฝูงพระราชานะครับกองทัพพระราชาเอ้ยพวกเราจัดการมันเอามันไปลงทะเบียนมนุษย์ได้แล้วมันเป็นคนไร้นามนี่ยิงไปโอ้โหนะครับดูดิตัวใหญ่ขึ้นมันว่าเล่นแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็จะนี่เฮ้ยเป็นแบบว่าเหมือน เขาเรียกอะไรวะเหมือนเป็นผงอ่ะเหมือนยิงไปปุ๊บแล้วแบบโอ้โหเหมือนโดน burn อ่ะ burn เผาอ่ะแล้วแบบตัวสลายเป็นผงอ่ะดูดิ ดูดิเฮ้ยตายหมดเลยอ่ะไม่มีใครรอด เฮ้ยมันเป็นปืนแบบอันนี้นี่หว่า เป็นปืนแบบขั้นสูงเลยเนี่ยผมว่านะครับนะมีปืนขั้นสูงเลยเหรอนะครับผมไม่เคยพูดถึงนะฮะเฮ้ยอันนี้คือมันแบบเฮ้ยมันเป็นปืนขั้นสูงเลยนะเนี่ยผมว่าเนี่ยคือโคตรได้เปรียบเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่ว่าศัตรูอะไรก็น่าจะแพ้หมดเลยผมว่า เอาละครับต่อมาลองซุปเปอร์นักมวยดูนะครับนะตัวที่ว่าอึดแล้วเนี่ยอึดมากนะครับนะมาดูกันนะครับโดนไปปุ๊บครั้งเดียวจะเป็นไรไหมแบบเฮ้ยดูดิทุกตัวโดนครับมีผลหมดดูดิอ้วนอ้วนปุ๊บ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 ขยายโมเลกุลเพื่อเป็นเผานะครับดูดิโดน burn นะครับโดน burn ฟิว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 เฮ้ยไอ้นี่แม่งยังอยู่ว่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันต่อยหน้ามึงแน่มันต่อยหน้ามึงแน่ ปืนลั่นปืนลั่นนี่แน่โอ้โหโดนด้วยนะครับปืนลั่นเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเกอมันจะเผาแกเป็นธุลีไงล่ะโอ้โห นะครับ เอาละครับแล้วต่อมานะครับผมจะลองยักษ์ของเผ่านางฟ้านะครับที่ว่าอึดแล้วเนี่ยดูซิเป็นไงโดนยิงไปนะครับปึ๊บล้มล้มล้มแล้วปึ๊บหุ้ย ปึ๊บ ฮะ เฮ้ยโอ้โหกลายเป็นเถ้าถ่านทุกตัวนะครับมาไม่เว้นแม้แต่ตัวไหนเลยเหรอเฮ้ยนี่มันปืนทำลายล้างของโอ้โห นะครับนะโอ้โหมนุษย์ในอนาคตผลิตอาวุธโอ้โหขั้นเทพอย่างนี้มาได้เลยเหรอแม่งนะครับ โคตรโหด เฮ้อมนุษย์ตัวนี้เหรอที่เขาว่ายิงครั้งเดียวแล้วตาย แกไปทำอะไรมาแกมีพลังอะไรว่ามาสิยิงมาเลยฉันไม่กลัวหรอก โอ้โหเด้งกลับโคตรเจ๋งนี่โอดินบอกเฮ้อฉันมีโล่ที่สามารถกันได้ทุกอย่างแอะแอะตาย นะครับ คือตัวละครน่ะไม่ได้อึดนะครับนะไม่ได้เก่งกาจไม่ได้ทำเตี่ยอะไรได้นะครับแต่ มีปืนที่โอ้โหโคตรทรงพลังอ่ะนะครับเป็นปืนทำลายล้างของพวกโอ้โหมนุษย์อวกาศผมว่าแม่งโคตรโกงเลยแต่ประเด็นก็คือมันชาร์จไงมันไม่ได้ยิงแบบปุ๊บครั้งเดียวตายนะครับนะมันไม่ได้ยิงแบบเร็วอ่ะมัน reload นานอยู่นะครับนะก็คือปัญหาก็คืออย่าให้มัน reload นานนี่อย่างกับโอดินเนี่ยโอดินชนะได้ก็เพราะว่าเนี่ยต้องรีบฆ่ามันแบบว่าแบบเห็นได้ชัดแบบเร็วๆอ่ะนะครับนะถึงจะกำจัดไอ้นี่ได้นะครับนะเพราะว่ามัน reload ช้าอยู่ เอาละครับต่อมาลองดูนะครับแก๊งขนเรือแห่งชาตินะครับนะโดนยิงไปจะเป็นไงครับพวกเราพายเรือไปพายเตี่ยมึงนี่มึงให้กูแบกนะครับนะมาดูกัน ปุ๊บโอ้โห เรือใหญ่ขึ้นโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โหดูดิสลายเป็นผงเลยอ่ะ โหโคตรโหดนะครับพวกเราบังคับเพื่อนเรา มันยิงเราเพื่อนเราเป็นโอ้โหนะครับดูดิดูดิ โอ้โห แล้วก็ปุ้ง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  เฮ้ย โคตรเทพ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่ขอทานนะครับซึ่งบอกเลยพี่ขอทานขอเกิดไว้นะครับถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็คือมันกันได้แทบทุกอย่างทุกอย่างจริงๆนะครับที่ตีระยะไกลมือมันเนี่ยมือแห่งความมืดจะสามารถกันได้ทุกอย่างนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถกันอาวุธปืนวิวัฒนาการของมนุษย์ขั้นสูงได้หรือเปล่านะครับนะ เอาละตอนนี้นะครับชาร์จ ผมทิ้งระยะห่างนะครับเพราะว่าถ้ามันใกล้ไปเดี๋ยวมันจะตีไอ้นี่ตายก่อนนะครับนะนี่ชาร์จไป ยิงมาเลยโอ้ย เฮ้ยนะครับเอาตายเลย กูว่า ชิบหายแล้วนะครับมันคือตัวทำลายล้างของจริงแล้วแหละเนี่ยผมว่าเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ยแบบ ครั้งเดียวอ่ะไปหวันเลยอ่ะคือทุกตัวที่โดนคือเป็นอย่างนี้หมดอ่ะไม่มีตัวไหนต้านพลังได้เลยนะครับเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาให้ดูช้าๆก็คือตะกี้ไอ้ขอทานอ่ะไอ้ถามว่ามันรับได้มันรับได้นะครับแต่ประเด็นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรกระจายของแรง อาวุธของมันอ่ะนี่เห็นไหมมันรับได้นะครับแต่แรงกระจายของมันเป็นวงกว้างไงปืนอวกาศมันเนี่ยดูดิปืนทำลายล้างมันดิดูดินะครับมันเลยโดนไอ้นี่ไปด้วยวุบจุบโอ้เป็นผุยผงดูดินะครับ ตายเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมจะให้มันยิงดูนะครับผมอยากดูเลือดว่ะนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมปุ๊บโดนยิงไปเฮ้ยเลือดลดเยอะอยู่นะครับแล้วก็ปุ๊บ อ๋อ ผม ไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตายนะครับนะก็คือโดนยิงไปเลือดลดเนี่ยถามว่าเลือดลดไหมเลือดลดนะครับแต่ประเด็นก็คือตอนที่เป็นผุยผงอ่ะผมยังไม่ได้ตายนะครับผมแค่เหมือนคล้ายๆเป็นผุยผงแล้วมันตกลงน้ำแล้วมันถึงตายแค่นั้นเองนะฮะ โอ้ก็คือไอ้ปืนนี้เป็นปืนเหมือนปืนทำลายล้างที่ขยายโมเลกุลให้เป็นผุยผงนะครับแล้วก็ให้จมลงดินตายไปเลยนะฮะ อ๋อ นะครับก็นึกว่าเป็นผุยผงแล้วก็ตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติมันสามารถทำให้ศัตรูเป็นผุยผงได้ทุกตัวเนี่ยแล้วมันสามารถทำให้กลับได้ไหมครับเนี่ย นะครับผมไม่รู้ด้วยเนี่ย ยิงไปปุ๊บดูดินะครับ ดูดิดูดินะครับตรงนี้ก็กลายเป็น unit ตัวใหญ่นะครับแต่โดนคล้ายๆเหมือนโดนรีบให้เล็กลงมากๆเลยนะครับนะดูดินี่ก็ยังเป็น unit อยู่นะครับนะแต่จมดินไปแล้วตายไปแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหมดูดินะครับกลายเป็น ผุยผงก็ไม่ใช่เหมือนเป็นเศษซากแบบอวกาศอะดูดิแบบโอ้โหดูดินะครับตาย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับหนึ่งในนักเวททั้ง3นะครับซึ่งบอกเลยว่ามันคือเทพแห่งแสงดูซิไอตัวนี้เป็นร่างอมตะนะครับเป็น unit อมตะนะครับต้องมาเจอกับปืนที่ทรงอานุภาพที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับนะของเดือนธันวา
เอา ยิงใส่ตัวเองมึงบ้าปะเนี่ย
หรือว่ามันรู้ว่ามันสู้ไม่ได้นะครับมันฆ่าตัวตายแม่งเลย อ่ะงั้นเอาไกลกว่านี้อ่ะกว่าฟ้าจะผ่าคงยิงโดนก่อนล่ะเอาไงโอ้โหเอา โดนดูดิ อุ้ย เอาไปไหน เอาตายนะครับนะ <laughs> เจอปืนขยายผงธุลีของฉันปืนอวกาศนะครับนะ ทำให้ศัตรูไปอยู่ขุมนรกไหนก็ไม่รู้นะฮะ แม่งฆ่าได้หมดทุกตัวจริงๆ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนางฟ้าซึ่งนางฟ้าเป็น unit อมตะนะครับไม่มีทางตายได้นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าเฮ้ยไม่มีทางตายงั้นเหรอเป็นจริงเหรอฉันไม่เชื่อหรอกโอ้โหสายฟ้าแม่ง ยิงเข้าไปนะครับนะกันได้นะครับชิบหายมึงแล้วมึงไม่น่าโม้เลยมึงเตรียมตัวตายได้แล้วนะครับนางฟ้าบอกพุ่งไปพุ่งปุ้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 งปังปังปังชาแล้วเว้ยชาแล้วเว้ยยิงลงพื้นโอ้โหถ้ายิงลงพื้นนะผมบอกเลยว่าแรงกระจายของมันจะโดนนางฟ้านะครับนางฟ้าไม่สามารถปัดได้นะครับนางฟ้าก็ตายได้เหมือนกันถ้าโดนนะประเด็นคือถ้าโดนนะครับ เอาละครับนะผมพูดเลยนะจังหวะนี้ไม่มีตัวอะไรนะครับมารอดจาก ปืนของมันได้อะปึ๊บตูมอุ้ย อุ้ยโคตรเชื่อโอ้ยแม่งโคตรเกลียดนะครับดูดินะครับกลายเป็นผุยผงนะครับตายหมดโอ้โห แม่งกลายเป็นหัวโตนะครับตะกี้นะครับมามันจะขยายโมเลกุลให้ใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็จะบีบให้เป็นแบบเท่าฐานนะครับแล้วก็ตกลงดินไปเลยนะฮะ เนี่ยแล้วต่อมานะครับต้องมาเจอกับลอร์ดเลเคนกับนี่ใจแอนซอมบี้ซึ่งก็บอกเลยว่าใจแอนซอมบี้ก็อึดมากพอสมควรนะครับแต่ก็บอกเลยว่าไม่มีผลนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าห้ามให้มันมาอยู่กับทีมของฝ่ายศัตรูเด็ดขาดนะครับห้ามให้มันยืนหลังเพราะว่ามันคือตัวทำลายล้างของจริงนะฮะก็คือถ้าเห็นมันต้องกำจัดมันก่อนดูนะครับหลอดนี่หลอดล่ะไม่มีทางปุ๊บปั๊บเรียบร้อยตาย ผมบอกเลยนะไม่มีใครรอดนะครับนะยกเว้นจะฆ่ามันได้ก่อนแค่นั้นแหละนะครับถ้าฆ่ามันได้ก่อนมันก็ตายแค่นั้นแหละ ประเด็นหลักก็คือคุณอย่าทำให้ไอ้หมอนี่นะครับอยู่ยืนนานเกินที่มันชาร์จเสร็จเพราะถ้ามันชาร์จเสร็จคุณซวยนะครับอย่างแกเธอคนนี้นะครับยิงไม่โดนสักทีนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันเตี้ยนะฮะดูดิตายดูดิปุ๊บพร้อมมาเลยเรียบร้อย แล้วไม่ต้องห่วงครับคุณมาแบบคู่หูยังไงคุณก็ตายอยู่ดีนะครับเหมือนสองคู่หูคู่แสบคีคอนี้ครับนะไม่ว่าคุณจะมาในรูปแบบไหนคุณก็ต้องตายอยู่ดีเนี่ย เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือคุณต้องรีบฆ่ามันให้เร็วที่สุดนะครับไอ้นี่นะฮะ และเรื่องอีกอย่างนะครับที่เป็นข้อควรระวังถ้าเจอกับตัวนี้ก็คือคุณอย่าอยู่ในที่แคบด้วยกันเป็นกลุ่มๆเยอะๆนะครับเพราะว่าการยิงทีกระจายมันเนี่ยคือมันทำให้คุณนี่เป็นอย่างนี้ได้เลยนะฮะตายพร้อมกันเลยทีเดียวดูดิตก เรียบร้อยนะครับ เอาละครับนี่คือวิธีการฆ่าของมันที่ดีที่สุดนะครับก็คือคุณถ้าคุณวิ่งเร็วยิ่งดีนะครับนะมันจะช่วยให้คุณลดความตายได้ดีขึ้นนี่แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีนะครับแต่ก็ฆ่ามันได้ก่อนนะฮะยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับถึงตัวมันก่อนนะฮะแต่ตะกี้ผมจับซาสึเกะไปไกลเกินนะฮะมาเลย
ไม่ทันการนะฮะถ้าใกล้กว่านี้ตามความเป็นจริงก็น่าจะตายอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าตัวอะไรก็ตายอยู่ดีนะครับถ้าโดนของของมันอย่างเช่นไซตามะเนี่ยนะครับนะยังไงก็ต้องตายอยู่ดีนะฮะ ดูตุ้ม bye bye เอ๊ะ เรียบร้อยนะครับนะโดนเปลี่ยนโมเลกุลกลายเป็นเถ้าถ่านแล้วก็ตกลงพื้นนะครับ <laughs> ดูดิไซตามะอยากตาย แต่ถ้าสมมติไอตัวปืนทำลายล้างเนี่ยได้เจอ unit ระดับแบบครบเครื่องนะครับก็คือแซนร่าง2 Ultra ของเรานะครับนะมันจะต้องเจอกับความพินาศอย่างแน่นอนเพราะว่านี่เนี่ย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 หลบได้เนี่ยครับนะนี่คือความครบเครื่องของแซนนะครับนี่แซนก็สามารถชนะได้อย่างง่ายๆเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องหลบให้ได้ป้องกันให้ได้เหมือนกันนะฮะถึงจะชนะมันได้นะครับไอ้นี่ แล้วก็ไซตามะร่าง2นะครับเป็น unit ระดับพระเจ้าเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็สามารถฆ่ามันได้เพราะว่าไซตามะมีความเร็วนะครับไอ้นั่นยังไม่ได้เริ่มกดชาร์จเลยนะครับโดนชนก่อนนะ และในกรณีที่คุณไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีความสามารถในตัวไม่มีความเร็วไม่มีความเก่งไม่มีความโยนไกลอะไรทั้งสิ้นที่จะสามารถ damage ฆ่าได้แรงๆนะครับคุณก็ต้องมีโล่ที่สามารถป้องกันการสะท้อนได้นี่ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับดูอย่างเช่นนี่เรียบร้อยนะครับโดนตัวมันเอง ตายนะครับนะ นะครับโล่ไวเบเนียก็สามารถกันได้นะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ในการเล่นพวกปืนทำลายล้างหน่วยรบอวกาศนะครับนะจากโลกอนาคตที่วิวัฒนาการปืนระดับสูงได้ขนาดนี้นะครับก็ต้องจบกันไว้เท่านี้นะครับนะซึ่งถ้ามี3ตัวผมคิดว่ามันน่าจะครองโลกแล้วแหละนะครับนะดูดินะครับยิงไปแต่ละจุดตูบตูบเรียบร้อยนะครับนะแอะแอะแอะโอ้โหดูดิ มันไปก็เป็นปุยพอง
โอเคนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ